วิธีสมัครใช้งาน G Wallet สำหรับประชาชนที่เคยสมัครใช้บริการ การใช้จ่ายโครงการคนละครึ่ง พลัส จะใช้จ่ายผ่าน G Wallet สำหรับท่านที่ลบแอปเป๋าตังเมื่อสมัครแอปเป๋าตังใหม่ก็ให้ทำการสมัคร G Wallet ใหม่นะครับ มาดูคลิปวิธีสมัครใช้งาน G Wallet สำหรับประชาชนที่เคยสมัครใช้บริการได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีสมัครใช้งาน G Wallet สำหรับประชาชนที่เคยสมัครใช้บริการ ให้ท่านเปิดเข้าใช้งานแอปเป๋าตังที่หน้าหลักแอปเป๋าตัง กดสมัครใช้บริการเพื่อเข้ากาด G Wallet และเริ่มสมัครใช้บริการ G Wallet กระเป๋าเงินจากภาครัฐ รองรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวภายในประเทศ ใช้สิทธิตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐ ชำระค่าสินค้าและบริการที่ร้านถุงเงิน โอนเงินเติมเงินมือถือและจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ กดปุ่มเข้าใช้งาน G Wallet เพื่อเริ่มสมัครใช้บริการ กรณีท่านไม่ได้เข้าใช้งาน G Wallet เป็นเวลานาน โดยข้อตกลงและเงื่อนไขมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ ดังนั้นจะต้องรับทราบรายละเอียดข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการใหม่อีกครั้ง กดรับทราบ และกดตกลง การจัดการข้อมูลส่วนบุคคล ให้ท่านกดยินยอมและยืนยัน หากไม่เลือกยินยอมจะไม่สามารถดำเนินการสมัครต่อได้ ให้ท่านเตรียมสแกนใบหน้าสำหรับใช้ในการยืนยันตัวตน เพื่อความปลอดภัยของบัญชีของท่าน ข้อแนะนำในการสแกนใบหน้า อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอไม่จ้าหรือมืดเกินไป ขยับใบหน้าให้ตรงกรอบจนกรอบเป็นสีเขียว พยายามลืมตาให้กว้าง ต้องเห็นตาจมูกปากชัดเจนไม่สวมแว่นหน้ากากอนามัยและหมวก ให้กดสแกนใบหน้า ให้ท่านเริ่มสแกนใบหน้า โดยขยับใบหน้าให้ตรงกรอบจนกรอบเป็นสีเขียว และทำตามคำแนะนำที่ปรากฏบนกรอบจนสแกนใบหน้าสำเร็จ ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลการสมัครของท่าน จากนั้นกดยืนยันข้อมูล กำลังตรวจสอบข้อมูล ให้กดตรวจสอบสถานะล่าสุด หลังการสมัครอาจจะต้องรอผลการตรวจสอบข้อมูลสักครู่ ระบบจะแจ้งผลการสมัคร สมัครใช้บริการ G Wallet สำเร็จ ท่านสามารถเข้าใช้งาน G Wallet ได้แล้ว ให้กดที่หน้าหลักเพื่อเข้าใช้งาน G Wallet จะเข้าสู่หน้าจอหลัก G Wallet จะแสดงรายละเอียดของ G Wallet เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีสมัครใช้งาน G Wallet สำหรับประชาชนที่เคยสมัครใช้บริการ เมื่อท่านได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส ท่านสามารถใช้จ่ายผ่าน G Wallet ได้ G Wallet กระเป๋าเงินจากภาครัฐ รองรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวภายในประเทศ ใช้สิทธิ์ตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐ ชำระสินค้าและบริการที่ร้านค้าถุงเงิน โอนเงินเติมเงินมือถือและจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ